สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคัสตาร์ด คาราเมลกันลงมือเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ ตาม ประมาณ4ช้อนนะคะ 4-5 ช้อน แล้วแต่เราชอบความหวานนะคะ ของแต่ละคนนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ติดแก๊สนะคะ เพื่อที่จะกวนน้ำตาลนะให้เขาละลายกลายเป็นคาราเมลนะคะ เราจะค่อยๆนะคะ เคี่ยวน้ำตาลทรายขาว นะคะ ไปเรื่อยๆด้วยไฟนะคะ ไม่แรงมากนะคะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ เราก็จะเคี่ยวจนน้ำตาลทรายขาวละลายนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จน นะคะ จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ อาจจะทำให้น้ำตาลไหม้ได้นะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลจนให้น้ำตาลนะคะ กลายเป็นคาราเมลนะคะ ไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ให้ละลายให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขั้นตอนนี้ แล้วก็อย่าใช้ไฟแรงโดยเด็ดขาด ไม่งั้นน้ำตาลเราที่เคี่ยวนะคะ มันจะกลายเป็นคาราเมลที่สีเข้มแล้วก็ไหม้ แล้วสุดท้ายมันก็จะมีรสชาติที่ขมนะคะ เราจะต้อง ค่อยๆเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟ อ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขั้นตอนนี้ เห็นไหมคะ น้ำตาลเราเริ่มจะ ละลายแล้วนะคะ ไม่มีก้อนกรวดของน้ำตาลที่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เริ่มละ สีก็เริ่มมาแล้วนะคะ สีก็เริ่มได้แล้ว สังเกตเห็นไหมคะว่าน้ำตาลที่อยู่ใน ตัวที่เป็น ถาดที่เราเอามากวนนะคะ ตัวพิมพ์เนาะ น้ำตาลก็ละลายแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำการปั่นนะคะ ขนมปังนะคะ โดยเราจะใช้ขนมปังนะคะ ทั่วไปนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ประมาณ 5 แผ่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมขนมปัง เพราะว่าน้ำตาลเราตั้งเคี่ยวจนเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ เราก็จะมาทำตัวที่เป็น ตัวแป้ง เราก็จะมาทำตัวที่เป็นแป้งนะคะ เราก็จะใช้ขนมปังอยู่ที่ 5 แผ่นนะคะ ขนมปังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็ใส่คาร์เนชั่น
ไป1กระป๋องนะคะ แล้วเราก็ จะใส่นมข้นนะคะ นมข้นหวานยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สูตรนี้เราจะใช้อยู่ที่ครึ่งกระป๋องนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ครึ่งกระป๋อง ใครถ้าต้องการความหวานมากก็สามารถเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปได้นะคะ แต่สูตรนี้เราจะใช้แค่ครึ่งกระป๋องก็พอนะคะ เพราะว่าเรามีคาราเมลอยู่แล้วที่เราทำเตรียมไว้ เดี๋ยวมันจะหวานเกินไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ วานิลานะคะ 3 ช้อนนะคะ 3 ช้อนชานะคะ เพื่อดับกลิ่นนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยนะคะ ไข่ไก่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่นะคะ 5 ฟองนะคะ ใส่ทั้งหมด 5 ฟอง นะคะ 3 ฟองและ 4 ฟอง 5 ฟอง เราก็ใส่ไข่ไก่จนครบแล้วนะคะ เราก็จะนำโถปั่นนะคะ ไปปั่นส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันทั้งหมดนะคะ ผสมทั้งหมดไปปั่นให้ละเอียดนะคะ เราก็จะปั่นจนละเอียด แล้วหลังจากนั้นเราก็ จะได้แป้งที่ เนื้อละเอียดแล้ว แล้วเราก็จะมากรองนะคะ กรองใส่กับตัวที่เป็น พิมพ์ตัวแรกที่เราเคี่ยวน้ำตาลไว้นะคะ น้ำตาลที่เราทำคาราเมลไว้เราก็จะมากรองนะคะ บางคนก็อาจจะไม่กรองก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าเราอยากให้เนื้อของตัวที่เป็นคัสตาร์ด มันละเอียดนะคะ เนื้อที่เป็นเนียนสวยนะคะ เราก็ใช้ตะแกรงตาถี่นะคะ ในการกรอง ให้ได้ เนื้อครีมนะคะ ที่มันละเอียด เราก็จะใช้ ตัวกระชอนนะคะ ตัวตะแกรงตาถี่นะคะ กรอง เพราะที่เรากรองด้วยตะแกรงตาถี่นี้เพื่อมันจะได้ไม่มีพวกเศษ บางครั้งเราตอกไข่ลงไปอาจจะมีเศษของเปลือกไข่นะคะ หรือว่าเศษที่มันอาจจะแอบแฝงหรือติดมากับขนมปั เนาะอาจจะเป็น สีขอบข้างของขนมปังที่มันอาจจะมีสี ไม่สม่ำเสมอเราก็เลยต้องกรอง สะดวกแบบไหนทำได้นะคะกรองหรือไม่กรองก็สามารถทำได้นะคะ
ไปยืนบังเสียง ไปยืนบังเสียงแม่บอกให้เขา
หลังจากนั้น เรากรองเสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยหน้านะคะไม่ให้มันมีฟองอากาศ เยอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำขึ้นไปใส่ซึ้งเพื่อที่จะนึ่งนะคะ ซึ้งนี้แล้วก็ ตั้งน้ำร้อนนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะทำการนึ่งนะคะ ในขณะที่เรานึ่งเราปิดฝาไว้ประมาณ 15-20 นาที เราก็จะ มาคอยเปิดดูนะคะ แล้วก็มาเช็คนะคะว่า มันสุกหรือยังนะคะ วิธีการเช็คก็ไม่ยากนะคะสำหรับตัวคัสตาร์ดนะคะ เราใช้ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปในตัวหน้าของขนมนะคะ ถ้ามันยังเป็นน้ำหรือว่ามันยัง เละอยู่ยังมีอะไรติดที่ช้อนขึ้นมานั่นหมายความว่ามันก็ยังไม่สุกนะคะ แต่ตัวนี้คือสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว เราก็จะใช้ ไม้พายนะคะ พายแซะแซะขอบด้านข้างไม่ให้มันติดภาชนะเนาะ เพราะเราต้องไปเทใส่ภาชนะอีกตัวหนึ่งนะคะ เทใส่ถาด ปึ๊บ เรายกลงมาจากซึ้งแล้วเราก็จะฟาบ เทลงใส่ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะเปิดดูว้าว ดูหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง สวยงามมากเห็นไหมคะ คาราเมลที่เราเคี่ยวไว้อยู่ด้านล่าง มันก็จะกลายเป็นคาราเมลสีสวย เป็นหน้าของคัสตาร์ดนะคะ คาราเมลที่สีสวยนะคะ เราก็จะ ตัดแบ่งชิ้นนะคะ เพื่อจะเตรียมไว้ทานนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครจะตัดกี่ชิ้นก็ได้ แต่ อันนี้เราจะตัดแบ่งสี่แล้วก็ แบ่งครึ่งอีกนะคะ ได้ทั้งหมด8ชิ้นนะคะ จะได้ตักทานได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็ชิ้นไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไป ทั้งหมดก็จะได้8ชิ้นนะคะ นี่สูตรนี้ทำไม่ยากค่ะ ทำง่าย ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะไม่อยากไปไหนก็ทำขนมให้ลูกๆหลานๆทานที่บ้านนะคะ เนี่ยเราก็เสร็จปุ๊บเราก็ แบ่งนะคะ ใส่จานให้ลูกให้หลานทานได้เลย นี่ตักใส่จาน เตรียมทานได้เลย รสชาติ หอมมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มมากนะคะสำหรับ ตัวที่เป็น คัสตาร์ดนะคะ
พูดกลับในจานแม่
นุ่มดึงๆนะคะน่าทานมากเลยหอม
ถ่ายมันได้รูปสวยๆ
น้ำตาลคาราเมลที่เราเคี่ยวด้วย นี่ ลองทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารกันบูดไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้า
เนื้อเนียนมาก
ชมได้นะคะ
อุ้ย
เห็นไหมคะ สวยงาม ใครอยากตกแต่งหน้า ของ คัสตาร์ดด้วย เม็ดมะม่วง ลูกเชอรี่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็สามารถตกแต่งได้นะคะ